สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาดูกันถึงการตั้งค่าตัวโปรแกรม Camtasia Recorder นะครับว่ามีการตั้งค่าอย่างไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกมาดูกันที่เมนูก่อน เมนูเนี่ยมันก็จะมีเมนูอยู่ สอง เมนูก็คือเมนู Capture กับเมนู Tools เมนู Capture เนี่ยเป็นการตั้งค่านะครับว่าเราจะบันทึกอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราต้องการจะบันทึกส่วนไหน เราก็ทำเครื่องหมายถูกในส่วนนั้นนะครับ Record Screen นั่นก็เป็นการตั้งค่าว่าเราจะบันทึกหน้าจอหรือไม่นะครับ ถ้าเราต้องการจะบันทึกเราก็เลือกไป แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการบันทึกนะครับ เราก็เลือกไปเหมือนกันนะครับ ถ้าตัวไหนมีการเลือกมันจะมีเครื่องหมายถูกด้านหน้านะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอ ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ เราก็คลิกครับ ก็จะเป็นการยกเลิก ถัดมาก็จะเป็น Record Camera นะครับ ก็จะหมายถึงการบันทึกเว็บแคมหรือว่าวิดีโอที่นำมาบันทึกร่วมกับ Camtasia Recorder นะครับ ถัดมาก็จะเป็น Record Microphone อันนี้ก็จะหมายถึงเราจะบันทึกไมโครโฟนที่เราใช้อยู่หรือไม่นะครับ ก็คือเป็นการบันทึกเสียงผ่านตัว Camtasia Recorder นั่นเอง ผ่านไมโครโฟน ถัดมาก็จะเป็น Record System Audio อันนี้ก็จะหมายถึงการบันทึกเสียงที่เราได้ยินจากลำโพงของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ในส่วนของการเลือกต่างๆ เหล่านี้นอกจากเราจะเลือกที่เมนู Capture แล้วเราก็ยังสามารถจะมาเลือกที่แถบเครื่องมือด้านล่างนะครับ แต่ละตัวได้เหมือนกันนะครับ มีค่าเท่ากันครับ อย่างเช่นตรงนี้เราบันทึกหน้าจอ ถ้าเรายกเลิกนะครับ ให้สังเกตด้านล่างปุ่มเขียวก็จะกลายเป็นปุ่มสีเทาแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีแล้ว หรือเมื่อเราต้องการจะบันทึกนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการติ๊กถูกเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือนอกจากการตั้งค่าต่างๆ เราจะเลือกจากที่ Capture แล้วเราก็ยังมาปิดเปิดที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ ถัดมาที่เมนู Tools เมนู Tool เนี่ยเมื่อเราคลิกไปก็จะมีรายการ Preferences ปรากฏขึ้นมา เราก็คลิกไปที่ Recorder Preferences นี้นะครับ ที่แท็บ General เนี่ยในส่วนของ Show Recorder Countdown อันนี้ก็จะหมายถึงเวลาที่เรากดปุ่มบันทึกเนี่ยมันก็จะมีการนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เริ่มบันทึก เราต้องการจะให้บันทึกทันทีเลยหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่เรากดปุ่ม Record หรือว่ากดปุ่ม Shortcut นะครับ ถ้าเราต้องการใช้บันทึกทันทีเลยไม่มีการนับถอยหลัง เราก็ยกเลิกเครื่องหมายถูกหน้า Show Recorder Countdown Restore cursor location after pause นะครับ ก็หมายถึงเวลาที่เราบันทึกไปเมื่อเรากดปุ่ม pause หรือว่ากดปุ่ม shortcut เดิมที่เราใช้ในการบันทึกเนี่ย มันก็จะหยุดชั่วคราว ในขณะที่หยุดชั่วคราวเนี่ย ณ ตอนนั้นเนี่ย เมาส์หรือว่า cursor มันอยู่ที่ไหน เมื่อเราบันทึกต่อนะครับ มันก็จะแม้ว่าเราจะเลื่อนเมาส์ไปอยู่ที่อื่นก่อนก่อนที่จะกลับมาบันทึกต่อเนี่ย พอเราบันทึกต่อปุ๊บ เมาส์มันก็จะกลับไปตำแหน่งเดิม ช่วงที่เราหยุดชั่วคราวตรงนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการแบบนั้นนะครับ เราก็จะต้องเลือก restore cursor location after pause เมื่อเราหยุดเมื่อเราเลือกตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราหยุดแล้วเราไปทำงานอย่างอื่น แล้วเรามาบันทึกต่อนะครับ มันก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมต่อเนื่องกันนะครับ ไม่มีสะดุด ถัดมา do not capture recorder on screen ตรงนี้ถ้าเราทำเครื่องหมายถูกนะครับ ตัว recorder ที่อยู่ในหน้าจอเนี่ย มันจะไม่ถูกบันทึกแม้ว่ามันจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะครับ มันก็จะไม่ถูกบันทึกลงไปด้วย Exit recorder after recording is stopped อันนี้หมายถึงว่าเวลาที่เราบันทึกไปตัว recorder ก็จะเปิดอยู่ถูกไหมครับ แต่ว่าพอเรากดปุ่ม stop หยุดการบันทึกเนี่ย จะให้มีการปิดตัว recorder ไปเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการทำงานต่อนะครับ ให้เรามายกเลิก exit recorder after recording is stop ครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการจะบันทึกแค่ครั้งเดียว แล้วต้องการจะปิดเลยโดยที่เราไม่ต้องมาปิดเองนะครับ เราก็มาติ๊กถูกหน้า exit recorder after recording is stop แบบนี้ พอหยุดบันทึกปุ๊บมันจะปิดโปรแกรมเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น open editor after recording is stop ตรงนี้เนี่ย เวลาที่เราหยุดการบันทึกเนี่ย จะให้มีการเปิดตัว Editor หรือว่าตัวโปรแกรมตัดต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบันทึกหน้าจอเสร็จ แล้วก็พอหยุดการบันทึกปุ๊บ ให้มันมามีการเปิดตัวโปรแกรมตัดต่อขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้เราก็ทำเครื่องหมายถูกหน้า Open Editor after recording is stop นะครับ ก็ลองดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับ เราก็ไปเลือกหัวข้อแต่ละหัวข้อนะครับ ถัดมาก็จะเป็นไฟล์ ไฟล์อันนี้ prompt for file name อันนี้เวลาที่เราบันทึกเสร็จมาเนี่ย มันก็จะมีกรอบโต้ตอบปรากฏขึ้นมาให้เราตั้งชื่อไฟล์นะครับ ถ้าเราต้องการแบบนี้เราสามารถจะกำหนดชื่อไฟล์อะไรได้ เวลาที่เราตั้งชื่อไฟล์เนี่ย พอเราตัดต่อเสร็จเราก็จะรู้นะครับว่าไฟล์เนี้ยมันคืออะไรนะครับ เราสามารถจะตั้งได้สื่อความหมายกับงานของเราได้นะครับ ถัดมาอีกแบบหนึ่งในการที่บันทึกเสร็จในการตั้งชื่อไฟล์ Automatic File Name อันเนี้ยมันจะเป็นการตั้งชื่อให้เราอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เราบันทึกเสร็จปุ๊บเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันตั้งชื่อไฟล์ให้เรา ก็ลองดูนะครับว่าเราจะแบบมาตั้งชื่อเองหรือว่าให้ตัวโปรแกรมมันตั้งชื่ออัตโนมัติ แต่ว่าถ้าแบบตั้งชื่ออัตโนมัติเนี่ย พองานเราเยอะๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่างานไฟล์นี้มันคืองานอะไร เพราะมันไม่มีอะไรบ่งบอกมันจะเหมือนกันหมดนะครับ ก็ลองเลือกดูในตัวอย่างของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะชอบแบบมาตั้งชื่อไฟล์เอง พอเสร็จงานไหนผมก็มาตั้งชื่อเอานะครับ Default output folder อันนี้เป็นการกำหนดโฟลเดอร์ว่าเวลาที่เราบันทึกเนี่ยจะให้มันไปบันทึกที่โฟลเดอร์ไหนเวลาที่เราบันทึกหน้าจอเสร็จนะครับ จะบันทึกไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกมาเนี่ยเก็บเอาไว้ที่โฟลเดอร์ไหน เราก็ไปกำหนดเอานะครับ ค่าเริ่มต้นก็จะเป็นโฟลเดอร์ Camtasia ที่อยู่ในโฟลเดอร์ Document ถัดมา Temporary Storage Folder อันนี้ก็คือเป็นโฟลเดอร์ชั่วคราว โฟลเดอร์ชั่วคราวหมายถึงเวลาที่เราบันทึกวิดีโอหน้าจอไปเนี่ย วิดีโอเนี่ยมันจะมีการเขียนเก็บเป็นไฟล์เอาไว้ในโฟลเดอร์ชั่วคราวที่เรากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับ พอเวลาที่เราบันทึกเสร็จปุ๊บ มันก็จะ Copy ไฟล์ต่างๆที่เก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ชั่วคราวเนี่ยมาบันทึกเอาไว้ในโฟลเดอร์ด้านบนนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ มันก็จะลบต้นฉบับที่อยู่ในโฟลเดอร์ชั่วคราวอันนี้ออกนะครับ ตรงนี้สำคัญอย่างไรนะครับ ในกรณีที่เรามี Drive C แล้วพื้นที่มันน้อย เวลาที่เราบันทึกเยอะๆไปเนี่ย ไฟล์มันก็มีเยอะใช่ไหม แล้วก็ใช้พื้นที่เยอะ บางทีเนี่ยถ้ามีพื้นที่น้อยเวลาที่บันทึกไปเนี่ย พื้นที่อาจจะไม่พอ มันก็จะเกิด Error นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า Drive C ของเราเนี่ยมีพื้นที่น้อย เรามีได้ได้ D ได้ E อะไรพวกนี้ เราก็สามารถจะย้ายโฟลเดอร์ชั่วคราวเนี่ยเอาไปไว้ใน Drive ที่มีพื้นที่เยอะๆก็ได้นะครับ ก็เราก็ไปเลือกเอานะครับ ถัดมา Input Input เนี่ยก็จะหมายถึงการบันทึกข้อมูลเข้านั่นเองนะครับว่าหน้าจอเนี่ยเราจะบันทึกกี่เฟรมนะครับสามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมก็ได้ แต่ว่าในการบันทึกจริงๆเนี่ยอันนี้เป็นการตั้งค่า แต่ว่าเวลาบันทึกจริงๆมันไม่ได้มีการคงที่แบบ สามสิบ เฟรมตลอดนะครับ มันอาจจะมี ยี่สิบหก ยี่สิบห้า อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีการผันแปรอยู่ตลอด แต่ว่าค่าเริ่มต้นก็แนะนำเป็น สามสิบ ถัดมา Recording Encoder ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเข้ารหัสนะครับ ในการบันทึกวิดีโอหน้าจอ แนะนำนะครับ แนะนำว่าเป็น ที เอส ซี สอง ดีกว่านะครับ ที เอส ซี สอง เวลาที่เราตัดต่อในตัว Editor เนี่ยมันจะลื่นไหลกว่านะครับ ถัดมา Camera Camera นี่ก็คือเป็นการบันทึกหน้าจอนะครับ บันทึกหน้าจอ Recording Dimension อันนี้ก็คือเวลาที่เราเอาพวกกล้องพวกเว็บแคมเข้ามาต่อ เราจะบันทึกวิดีโอเท่าไหร่เนี่ยความละเอียดเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถจะเลือกได้ แนะนำนะครับว่าเอาเท่าที่เราจำเป็นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเราต้องการให้วิดีโอหน้าจอเอาเอ็นะวิดีโอหน้าของเราเนี่ยปรากฏเป็นกรอบเล็กๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถึงขนาดแบบ Full เอช ดี แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการจะให้เต็มก็แนะนำก็ใช้แบบ Full Full เอช ดี ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราบันทึกวิดีโอเว็บแคมมานะครับ พร้อมๆกับวิดีโอหน้าจอเนี่ย ถ้าเราเอาความละเอียดสูงๆนะครับ ไฟล์มันจะมีขนาดใหญ่ ผมเคยลองนะครับ ก็คือนาทีละประมาณหนึ่งกิกนะครับ ถ้าถ้าบันทึกเว็บแคมในความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองสังเกตดูก่อนก็ได้ก่อนที่จะบันทึกจริง Target Capture Frame Rate อันนี้ก็คือเว็บแคมเนี่ยจะบันทึกที่ Frame Rate เท่าไหร่นะครับ อันนี้แนะนำเลือกเป็นแค่ สามสิบ ก็พอนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้า frame rate สูงเนี่ยไฟล์ก็จะมีขนาดใหญ่นะครับ ถัดมาที่ shortcut shortcut นี้ก็จะเป็นการตั้งปุ่มคีย์ลัดนะครับ ว่าเราจะกดปุ่มอะไรสำหรับการบันทึก การหยุดชั่วคราว แล้วก็การกลับมาทำงานต่อนะครับ แล้วก็ปุ่ม stop ใช้ปุ่มอะไรนะครับ add marker ก็คือเพิ่ม marker เข้าไปในขณะที่เราบันทึกเนี่ยใช้ปุ่มอะไรนะครับ ถ้าเราตั้งค่าเป็นแบบอื่นๆ ต้องการจะกลับมาเป็นค่าเดิมเราก็คลิกมาที่ restore default ตรงนี้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยในส่วนของการตั้งค่าในของ preferences ถัดมาก็จะเป็นที่ แถบเครื่องมือด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรา เลือกว่าบันทึกหน้าจอนะครับ ตรงนี้มันก็จะ มีภาพเล็กๆของวิดีโอไอ้ของหน้าจอของเรานะครับ ปรากฏอยู่ อันนี้ก็จะเป็นความละเอียดที่เราใช้ในการบันทึกหน้าจอ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือก สำหรับ เลือกแล้วก็สำหรับปิดเปิด ตัวเลือกการบันทึกวิดีโอหน้าจอ เมื่อเราเลือกเปิดนะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ ลูกศรด้านข้างเนี่ย เมื่อเราคลิกไปนะครับ มันก็จะมีตัวเลือก ว่าเราจะบันทึก หน้าจอ ไหนนะครับ ในกรณีที่มีสองหน้าจอนะครับ มันก็หรือว่าสามหน้าจอเนี่ย เราก็สามารถจะเลือกได้ว่าจะ บันทึกไปที่หน้าจอไหนนะครับ อย่างเช่นผมมีสองจอผมตอนนี้อยู่ที่จอที่หนึ่ง นะครับ ผมอาจจะบันทึกจอที่สองก็ได้ โดยที่ตัว Recorder ก็อยู่ที่หน้าจอที่หนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นการเลือกพื้นที่ในการบันทึกเอง อันนี้ก็จะเป็น preset นะครับ ว่าจะเลือก การจับภาพหน้าจอแบบ wide screen มีที่ความละเอียดอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกแบบ ใช้ในโซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะมี preset ความละเอียดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาตรงนี้ ก็จะเป็นการ เลือกบันทึกเว็บแคมหรือว่ากล้องนั่นเอง นะครับ ใน Camtasia สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ถ้าเราติด ตั้งโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ เราก็สามารถจะดึง วิดีโอจาก โอ บี เอส มาได้ หรือถ้าเรามีเว็บแคม เราต้องการจะบันทึกเว็บแคม เราก็ คลิกตรงนี้เพื่อเปิดนะครับ และที่เมื่อเราเปิดไปแล้วเนี่ย ที่ด้านข้างนะครับ ที่ด้านข้างเนี่ยมันก็ ที่ด้านข้างมันก็จะมีตัวเลือกนะครับ กดไปที่ลูกศรมันก็จะมีตัวเลือกว่าเราต้องการจะบันทึก เว็บแคมอันไหน สำหรับ โอ บี เอส นะครับ โอ บี เอส Virtual Camera อันนี้ ข้อดีของ การใช้ โอ บี เอส ก็คือ ในกรณีที่เรามีเว็บแคม มีกล้องหลายๆตัวนะครับ ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ เราสามารถจะ สลับ เว็บแคมได้นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่เราใช้เว็บแคมใน Camtasia เองเนี่ย โดยปกติมีเว็บแคมหลายตัวมันทำไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ โอ บี เอส เนี่ย เราสามารถ จะสลับมุม กล้อง ใน โอ บี เอส เพื่อให้มาปรากฏใน Camtasia ได้นะครับ ซึ่งถ้าใช้เว็บแคมปกติมันก็ได้ทีละตัวเท่านั้นไม่สามารถจะสลับ มุมกล้องได้นะครับ ถัดมา ก็จะเป็นตัว บันทึก ไมโครโฟนนะครับ เมื่อเราต้องการจะบันทึกเราก็เปิดแบบนี้ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิดแบบนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเปิดก็จะเป็นสีเขียวและที่ลูกศรด้านข้างเนี่ยเวลาที่เราคลิกไปมันก็จะมีตัวเลือกไมค์ต่างๆที่เราสามารถจะใช้บันทึกเสียงได้ ถัดมาสังเกตที่ด้านบน ด้านบนเนี่ยเวลาที่ ไมค์มันบันทึกเสียงได้เนี่ยเวลาที่เราทดสอบไปเนี่ยมันก็จะมีคลื่นเสียงปรากฏแบบนี้นะครับ เราสามารถจะปรับ ความดัง การรับเสียงนะครับของไมโครโฟนได้โดยการปรับที่ปุ่มนี้นะครับ ลองสังเกตถ้าผมปรับลดลงมาเสียงก็จะเบา ถ้า ปรับไปสูงสุด เสียงก็จะดังนะครับ แนะนำว่าเวลาที่ ทดสอบอย่าให้มันมีเป็นสีแดงๆ สีแดงๆนั่นคือสีเสียงมันพีค เสียงมันดัง เสียงมันจะแตกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว ตั้งค่า บันทึก System Audio นะครับ เราต้องการจะเปิดบันทึกเสียง เช่นมีเสียงดังตุ้งติ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ เราต้องการจะบันทึกไปด้วยเราก็มาเปิดตัว System Audio ตรงนี้นะครับ ก็คือให้บันทึก System Audio ด้วย เวลาที่ เสียงดังนะครับ เสียงที่จากลำโพงเนี่ยดัง มันก็จะมีแถบสีปรากฏอยู่นะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม Record เมื่อเรา กดปุ่มไปเนี่ย มันก็จะ บันทึกวิดีโอไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะลองบันทึกกันดูนะครับ เวลาที่ต้องการจะบันทึกก็กดปุ่ม Record หรือว่ากดปุ่ม เอฟ เก้า นะครับ ตามที่เราได้ตั้งเอาไว้ใน Tool Preferences แล้วก็ Shortcut แบบนี้ครับ เวลาต้องการจะ กดบันทึกนะครับ เรากดปุ่ม เอฟ เก้า หยุด ก็กดปุ่ม เอฟ สิบ นะครับ เดี๋ยวจะลองบันทึกกันดู พอเรา กด Record ไปนะครับ มันก็จะปรากฏ เวลานะครับ แล้วก็จะมีเวลาที่เราพูดเนี่ย เสียงไมค์มันก็จะดัง นะครับ แล้วก็จะมี แถบสีเคลื่อนไหวแบบนี้ นั่นก็คือไมค์เนี่ยมันสามารถ จะใช้งานได้แล้วพูดแล้วก็มีเสียงดัง อันนี้ก็จะเป็นเสียงของ System Audio ถ้ามีมันก็จะมีแถบ สีปรากฏอยู่นะครับ อันนี้ เวลาบันทึกด้วยมันก็จะมีเวลาเดินไปด้วย แล้วก็จะมีปุ่มสีแดงๆนั่นก็คือขณะนี้กำลังบันทึกอยู่นะครับ ปุ่มนี้ก็ใช้ในการ minimize ก็คือย่อให้แถบเครื่องมือนั้นมาอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็น Restart ก็คือจะเริ่มกลับไปบันทึกใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการหยุดชั่วคราว แล้วเมื่อเราหยุดชั่วคราวปุ๊บเนี่ย เราต้องการจะบันทึกต่อเราก็กดที่ปุ่มนี้นะครับ ขณะที่เราหยุดชั่วคราวนะครับ เวลาที่เราเคลื่อนเมาส์ไปมาเนี่ย แล้วอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่พอเรากดไปที่ resume ปุ๊บ resume มันก็จะบันทึกต่อไป เมาส์ก็ไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม stop ก็จะเป็นปุ่มหยุด เราต้องการจะหยุดการบันทึกเราก็คลิกไปที่ stop หรือกดปุ่ม เอฟ สิบ shortcut ที่เราตั้งค่าไว้ก็ได้ เมื่อเราคลิกไปที่ปุ่ม stop ปุ๊บ ในตัวอย่างนี้ของผมตั้งเป็นแบบให้ตั้งชื่อเองนะครับ พอเรากด stop ปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้เราตั้งชื่อเองนะครับ ค่าเริ่มต้นของตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้มีการตั้งชื่อเอง ให้เป็นการตั้งชื่ออัตโนมัติมันก็จะใช้ชื่อนี้เลย แต่ว่าเราตั้งชื่อเองเราก็สามารถจะตั้งชื่อได้นะครับ ก็ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ แล้วก็คลิกปุ่ม Save ในกรณีที่เราไม่ต้องการจะบันทึกนะครับ อุ๊ย อันนี้ไม่ชอบใจไม่ถูกใจ เราก็สามารถจะมาคลิกที่ Cancel เพื่อจะไม่บันทึกได้นะครับ เมื่อเราต้องการจะลบงานที่เราบันทึก พอเราคลิก Cancel ปุ๊บ มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ ถ้าเราต้องการจะบันทึกเราก็คลิก Save ถ้าเราต้องการจะยกเลิกไม่เอาละ ที่บันทึกมาเนี่ยใช้ไม่ได้ไม่ไม่อยากได้ละ เราก็คลิกไปที่ Delete ครับ ก็จะยกเลิกงานที่เราบันทึกมา แล้วก็มากลับมาที่ตัว Recorder ใหม่นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นการใช้งานตัว Camtasia Recorder ใน Camtasia สองพันยี่สิบสอง